อ่าสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวสีเทียนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวสีเทียนจะพาพี่น้องมาเก็บหมากยางเนาะพี่น้องหมากยางป่าเนาะแต่ว่าบ่าวสีเทียนก็บ่ฮู้ว่าทาง
Okay.
เอฟ ซี ทางไทยทางเวียดเขาจะเอิ้นหมากอีสังเนาะแต่ว่าทางประเทศลาวเฮามันก็จะเอิ้นหมากยางป่าพี่น้องนี่ มันอยู่เทิงพุ่นเนาะถ่ายเลยเทิงๆนี่พี่น้องอาจคือสิบ่ได้เห็นเนาะเพราะจะน้อยบ่าวสีเทียนสิขึ้นไปเนาะนี่นี่เห็นบ่ก็มีหมากอยู่เนาะพี่น้องเนาะพุ่นเนาะนี่จ้ะนี่พี่น้องนี่สุกเนาะพี่น้องตัวนี้สุกเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่สุกได้เนาะพี่น้องมันเฮิมแล้วตัวนี้ใบแทนก็สิเก็บเลยเนาะนี่โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องนี่หมากยางป่าเนาะพี่น้องใบแทนตอนนี้ก็อยู่สูงแน่เนาะพี่น้องพูนดินพูนสูงเติบเนาะยังอีกหน่วยหนึ่งอยู่เทิงนี่ใบแทนเก็บก่อนนี่หน่วยหนึ่งมีหลายหน่วยอยู่เนาะพี่น้องเนาะทางเทิงแต่ว่ามันขึ้นยากพี่น้องเอ้ยขึ้นยากหลาย นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่โอ้สุกแล้วพี่น้องตัวนี้เพิ่มเลยเก็บเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวมันเหิมเลยก็เก็บเลยกินได้แล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่พอดีแซ่บเลยนี่นี่พี่น้องใบเทียนได้หลายเลยสามหน่วยเลยพี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่โอ้ได้สามหน่วยเลยสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะตุพูนยังสุกหลายหันพี่น้องจนว่าใบเทียนสิไปเก็บบ่ละเออนี่พี่น้องนี่ใบเทียนเก็บมาพี่น้องนี่เนาะพี่น้องเนาะใบเทียนก็สิลองกินให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่มันมีอย่างหลายพี่น้องเอ้ยตอนนี้เห็นใบเทียนยังอยู่กกเนาะบ่ทันได้ลงกินอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องเนาะก็ได้หลายอยู่สำเนียนสุกแล้วพี่น้องมากอันนี้มักย่างมักย่างปลาเนาะบ่ฮู้ว่านี่คือมานี่อันนับเลยนี่พี่น้องนี่พี่น้องมามาพี่น้องมานี่อืมอืมรสชาติหวานพี่น้องหวานแล้วก็ส้มๆหน่อยหนึงเนาะนี่นี่พี่น้องอืมเสียดายแต่ว่าในมันใหญ่พี่น้องอืมคักหลายพี่น้องส้มๆหวานๆสูงหมักยางป่าพี่น้องเอ้ยมันแตกต่างคือพี่น้องคือหมักยางบ้านเนาะส่วน เอฟ ซี ทางทางไทยเนาะสามารถคอมเมนต์ได้ว่ามันแม่นหมากอีหยังอันนี้อันนี้แม่นสลาวหมักยางป่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันอยู่ป่าเด้แล้วมันก็มียางนี่ก็เลยว่าหมักยางหมักยางป่าเนาะ อืมอิ่มพี่น้องหมดแล้วนี่
เอาก็
เจ้า
อุ้ยป้าน้อยผัดเป็ด
เอาพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวสีเทียนเก็บมาแล้วเนาะก็ฮอดเวลากินเลยพี่น้องนี่มีแต่หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้ก็สุกเลยนี่นี่สุกบักใหญ่บักใหญ่แล้วมามาพี่น้องมาเมื่อกี้นี่กินอยู่กกก็หน่วยหนึงเลยเนาะก็มากินอยู่นี่อีกกินแบบมีธรรมชาติในทางหลังพี่น้อง
ยกเธอ
นี่พี่น้อง
ก็
อืม
sẽ
สุกพี่น้องสุกสุกสุก
นี่ก็เฮิดนี่
นี่แรกอะไรเนี่ย
để cái đó
มามาพี่น้องมามามาพี่น้องมานี่อืม
ไม่ใช่เฮิดดอกก็อุ้ยดอกเลย
Ở đâu
นี่พี่น้องนี่
được này
อุ้ยนะจุ
อืม
Ui, chẳng không phải cái em vẫn có vai là hình không bóc
รสชาติ
ตาเลย
หวานและก็ส้มๆเนาะพี่น้องเนาะปนกันเนาะคักคักคัก
ไวไวแท้
ทาง เอฟ ซี ทางประเทศไทยเนาะมากอีสานก็คอมเมนต์ให้บ่าวสีเทียนให้รู้จักนำเนาะว่าแม่นหมากหยังเขาเอิ้นเนาะแต่ทางลาวเฮาเขาเอิ้นว่าหมากย่างเนาะหมากยางป่าเนาะอืม
ตะวันงาน <laughs> กระรอ
ส่วนน่ะเสียงเสียงตัวนั้นมาเป็นเอฟเฟกต์เนาะพี่น้องเนาะ
Nó lợn cho nó lợn nó cặc ôn ổn ngọc ngon ngon.
เทดด่างเล่นบ้าอัดติ
Ba phong ba lao
นั่นแม่ก็ชวนแรกเดียกัดเดียมุกโลกนี่นั่งไรเนาะแบบให้ในไทยจ่าไปก็กล้าแรกมุกไทยเลยจ้า
Oke, hel keneng.
เล่นไข่จานไข่จ้าเบลอเบลอเบลอ
จานกดุมกดุม
น่าจะจ้ามมันก็น่าจะแน่มันแน่มัน
Ang jo la buah ni tak kip.
มอสุดนี่นักเรียวนี่
Mà giờอะไรกันนี่ตรงล่วง
อ๋อกูจ้องนี่
อืม
กูจกเกียว
Tôi từng ghi đấy còng. Bây giờ mình về. Vì
อ๋อนี่ไอ้กู
กินหมดแล้วพี่น้อง
đây còng từng vào đây này.
หมดแล้ว
เงียบละ
จะได้กะใบเตียนกะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ
Lệ khăm
ฝากติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจ
อัดตู้
คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เลยพี่น้องอ้าวขอขอบใจพี่น้อง
ตัว มันมาปราดังบนที่จ้า
หน้าบัตรเลย
จบไปเลย
น้องยาเหือบ.
หน้า